ถ้าอุณหภูมินอกห้องของเราน้อยกว่าในห้องแล้วเราเปิดแอร์แอร์อะมันจะทำงานไหมแล้วทำงานยังไงคะ
เหมือนอารมณ์ประมาณตอนหน้าหนาวเนาะที่แบบว่าอุณหภูมิ ยี่สิบ แต่เรากดแอร์ไว้ที่ ยี่สิบเจ็ด สรุปแอร์ทำงานไหมกินไฟเยอะไหมประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
อือฮึ
คำตอบก็คือว่าจริงๆแอร์มันจะมีอยู่สองส่วนที่กินไฟหลักๆจะเป็นฝั่งคอยล์ร้อนที่อยู่ข้างหลังที่พ่นลมร้อนออกไป
อือฮึ
ส่วนที่อยู่ในบ้านจะเป็นคอยล์เย็นตรงนั้นเนี่ยมันจะมีพัดลมอยู่คำตอบก็คือมันทำงานอยู่นะฮะแต่ว่ามันทำงานด้วยโหมดพัดลมไม่ได้ทำงานด้วยแอร์หลักการของแอร์ก็คือว่ามันจะแลกเปลี่ยนความร้อนด้วยน้ำยาแอร์ตัวนั้นมันจะอัดแรงดันเข้าไปที่น้ำยาแอร์แล้วไปพ่นระบายความร้อนอยู่หลังบ้านทำให้ความร้อนจากห้องเนี่ยถูกพ่นออกไปแล้วก็วนน้ำยาแอร์ที่เย็นลงเนี่ยมาลดแรงดันทำให้แบบเป็นอุณหภูมิเย็นเจี๊ยบในบ้าน
อือฮึ
แต่ช่วงหน้าหนาวเนี่ยอุณหภูมิที่เราตั้งไว้ ยี่สิบเจ็ด มากกว่าอุณหภูมิข้างนอก ยี่สิบ ดังนั้นเนี่ยไอ้คอมเพรสเซอร์ข้างหลังมันก็ไม่ทำงานบางรุ่นก็คือมันจะพักเครื่องเลยก็คือไม่ปั๊มน้ำยาแอร์มาวนเลยห้องเราก็เหมือนใช้พัดลมธรรมดากินไฟน้อยเหมือนมีพัดลมตัวหนึ่ง
แล้วก็ที่เห็นที่ต่างประเทศอะค่ะที่เขามีระบบแอร์ที่ทำความร้อนได้อะมันเป็นหลักการนี้ไหมคะ
กดติดตามไว้เดี๋ยวมาตอบ อี พี หน้านะครับ